ได้ครับราดน้ำจิ้มไปเลยวะ
เยี่ยม
น้ำจิ้มหน่อยวะ
มันต้องถ่าย เดี๋ยวสั่งเพิ่มอ่ะ ไปครับ
ได้เห็นแล้ว
ความฉ่ำของเนื้อ ดูมันแทรก ขออนุญาต
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel ซื้อกิน ไอวิลเปย์ ครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆนะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับมาทานกันแล้วไอ้ที่หายไปเนี่ยช่วงนั้นกำลังฮอตครับคืองานไฟลนก้น <laughs> งานล้วนๆครับไม่ใช่ว่าหายไปทำอะไรนะฮะคือติดงานครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเอี่ยมโภชนาตากล้องเราติดภารกิจนะฮะตอนนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นตากล้องแทน แล้วก็ให้วุฒิเป็นคนดำเนินรายการนะฮะอย่างหนึ่งวุฒิยังไม่เคยมาชิมที่ร้านนี้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของวุฒิผมมากินหลายครั้งแล้วเดี๋ยววันนี้ให้วุฒิมาลองแล้วก็ให้วุฒิลองรีวิวของเขาดูดิว่ามันถูกใจวุฒิหรือเปล่า
ใช่ First reaction
ใช่ถูกต้อง อาหารที่เราสั่งไปเนี่ยก็จะมีอันนี้นะฮะ อันนี้เป็น เกาเหลาเนื้อรวมนะครับผม ชุดใหญ่สั่งชุดใหญ่ไป ไอ้ที่มีมาได้เนี่ยก็จะมีเนื้อสดมีเนื้อเปื่อยนะฮะแล้วก็มีไส้ มีผ้าคีริ้ว แล้วก็มี
เอ็นแก้ว
อันนี้เป็นเอ็นแก้วใช่
ใช่
แล้วก็มีพวกกระเพาะอะไรประมาณนั้นรวมๆกันนะฮะแล้วก็มีตับวัว แล้วนี่สั่งเสริมไปนะฮะ อันนี้ที่สั่งเสริมไปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลาย
อันนี้จานละ100นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ถือว่า ได้เยอะพอสมควรนะครับ
อันนี้สั่งมาแก้ม อันนี้เป็นเนื้อทอดกระเทียมนะครับผม
เนื้อทอดกระเทียม
สีสันน่าทานมากเลย อันนี้เป็น
สุกี้แห้งทะเล
สุกี้แห้งทะเลนะฮะนี่น้ำจิ้มเขานี่น้ำจิ้มก็ดูดีทีเดียว
ถือว่าสีสันน่าทานมากเลยทีเดียวเชียว
ตอนนี้ก็ให้วูดตี้เริ่มก่อนเลย เริ่มจากเอาผักบุ้งลงก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะดูหน่อย ดูดีนะ
ดูดี
อันนี้เอาแบบเทรวมเลยใช่ไหมทีเดียวนะ
เอาเป็นหม้อรวมไปเลยทีเดียว
เอาหม้อรวมนะ
ที่ผมชอบเป็นพิเศษนะเรื่องหม้อรวม
ไฟแรงมากเลยน้ำเดือดพุดๆ
ร้านนี้ผมชอบอย่างหนึ่ง ที่ผมเข้ามาเขาเป็นเตาแก๊ส เราจะเร่ง แรงเร่งเบาตอนไหนก็ได้เขามีหัวปรับให้อยู่
ดูดีทีเดียว
สวยงามครับตามท้องเรื่อง ว้าว สุกี้แห้งทะเลอันนี้ request เองอยากกิน หอมพริกไทยมากเลย อร่อย ขนาดไม่ได้ยังอร่อยเลย ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยฮะ
เอาเลย
ปุ๊บ
ผ่าน เป็น เนื้อหมัก ทอดกระเทียมดูจำนวนกระเทียมที่เขาให้มา
เบิ่มเลยนะ
เทียม
จิ้มหน่อยป่ะ
บึ้ม ลองขอลองแบบไม่จิ้มก่อน ใครมาให้สั่งนะ เมนูนี้ นุ่มมาก หมัก ใช่ไม่หมักไม่รู้นะเดี๋ยวต้อง หลอกถามเจ้าของร้านเผื่อได้สูตรไปทำกินที่บ้านเนาะ นี่เดี๋ยวกินจิ้มน้ำจิ้มดู เป็นเหมือน ซอสพริกใช่
ซอสพริก ซอสพริกทั่วไปแหละ โอเค
ถ้าจิ้มน้ำจิ้มมันจะเพิ่ม ความเปรี้ยวของตัวซอสขึ้นมาแต่สำหรับผมนะ
อืม ไม่จิ้มดีกว่า
ไม่จิ้มอร่อยกว่า
ไม่จิ้มก็อร่อยแล้วนะ
ไม่จิ้ม ไม่จิ้มอร่อยกว่า
อืม พุทธสอนวิธีทำ น้ำจิ้มหน่อย
จิ้มกินหม้อไฟนะ
อ่า
มีเครื่องปรุงไม่มีน้ำส้มพริกน้ำตาลน้ำปลาแต่น้ำตาลนี่ข้ามไปเลยเราไม่ใช้
อืม
พริกช้อนหนึ่ง ถ้าชอบเผ็ดก็เยอะกว่านี้ก็ได้ผมเป็นคนทานเผ็ดนะบอกก่อน แล้วก็น้ำส้ม สักช้อนนิดๆก็ได้แล้วก็น้ำปลา
คน เรียบร้อยน้ำจิ้มได้แล้ว
ที่สุดละ ขออนุญาต จ้วงขึ้นมาแล้วกัน เอา
ตอนนี้เอ็นนะ
เอ็นมีเอ็นมีไส้ แล้วก็เนื้อเปื่อยสามอย่างแล้วก็น้ำซุปหน่อยนะ
อืม
ผมเผอิญใส่ตับมาหมดเลย นี่น่าจะเป็นตับ
ได้นะตับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้แล้วโกเบล
อันนี้สั่งเพิ่มนะเพิ่งจะมาเนื้อโกเบ ผมลองเอ็นแก้วก่อนแล้วกัน ร้อน ลืมเป่า น้ำซุปเรา มันจะไม่ข้นมากน้ำซุปไม่ค่อยข้น
อืม เบาๆคล่องคอนะ
เบาๆคล่องคอใช่สดคล่องคอ
อืม
เอ็นแก้วทำดีมาก ไม่มีกลิ่น
อืม
เปื่อยกำลังดี ไส้มีความได้เคี้ยวไม่เปื่อยเกินไป
อืม
อันต่อไปเลย เนื้อน่องลาย
อ่า
อันนี้สั่งเพิ่มมา พวกเนื้อพวกนี้ลวกไม่ต้องนานแป๊บเดียว ไม่พอเขาสะดุ้ง
ไปครับ
เนื้อนุ่มมาก
อืม
นุ่มเลยอ่ะ
ดีป่ะ
ดีเลย
ดีเลยนะ อืม
อันสุดท้าย เนื้อโกเบนี่ดูมัน
ดูละ
ดูความฉ่ำของเนื้อ เอาผ่านน้ำร้อนนิดนึง
อ่ะ
ดูความฉ่ำของเนื้อ
อ่า
ดูมันแทรก ขออนุญาตนะ ใครเปิดเห็นตอนดึกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะ
อืม
เหมือนกินหมูเลยอะนุ่มมาก
ละลายเลยอะ
ละลายในปาก
ของดีนะ
มีข้าวสวยสักจานที่แจ๋วเลย อร่อยครับโดยรวม
ชอบป่ะ
ชอบ
ชอบมากนะ
อาจจะเป็นลูกค้าประจำในภายภาคหน้า
โอเค
เดี๋ยวต้องขออนุญาตให้พี่ผมทานบ้างไม่ไหวแล้วมือสั่นแล้วจับกล้อง
เออ
เดี๋ยว เจอครับขอลุยก่อน
ครับ โอเค เป็นไงบ้างวุฒิอาหารโอเคไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก อร่อยมากอิ่มมากด้วย
แล้วจานที่ชอบนี่จานไหน
ถ้าในเกาเหลาชุดเกาเหลาผมชอบโกเบให้โกเบ
เออ
นุ่มมากฉ่ำ
เออโกเบอร่อยนะมันฉ่ำๆมันๆนะ
แต่ถ้าสั่งแยกมาที่มันเป็นเนื้อทอดกระเทียมกับ สุกี้แห้งนี่ให้เท่ากัน
อืม อืม
very good มากได้คอมเมนต์เลยถ้ามา
ส่วน
อยากให้สั่ง
ส่วนของพี่ชอบเนื้อโกเบเหมือนกันแล้วก็ในชุดอ่ะในชุดก็จะชอบเป็นพวกเอ็น เอ็นแก้วเออเอ็นแก้วอร่อยเอ็นแก้วอร่อยใช้ได้เลยอร่อยมาก
เอ็นแก้ว หมูเอ็นแก้วนุ่ม
อ่า
ทำดีมาก
เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปกินไหนกันอีกก็
เดี๋ยวทริปหน้านี่ต้องรอติดตามว่าจะพาไปโดนร้านไหนกันมีในใจแล้วล่ะ
เออ
ฝากถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ร้านหน้าสวัสดีครับ
ตอนนี้เราวาร์ปจากวงเวียน 22 กรกฎาคมครับ ตอนนี้วาร์ปมาที่ตลาดพลูเนื่องจากมีคนบางคนมันอยากกินของหวานต่อ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
กินถั่วกินงา
กินถั่วกินงานะครับ อยู่ตรงซอยเทิดไทย 27 ใช่ไหม
ใช่ ใช่ตลาดพลู
ก็ตลาดพลูนั่นแหละครับผม
ตรงข้าม
ร้านหาไม่ยากเข้ามาในซอยเทิดไทย 27 เข้ามานิดเดียวอยู่ซ้ายมือนะครับ หน้าร้านสวยๆ
ร้านน่านั่งมาก
บรรยากาศร้านน่านั่งมาก โอเค อันนี้ เมนูที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นบัวลอยภูเขาไฟนะครับ
นมสด
นมสด สีสัน น่าทานมากเลย
ใช่
หน้าตาดูดีมาก เหมือนคนที่สั่งกินเลย
แข่งกันดูดีนะฮะ
ใช่
อืม เต็มปากเต็มคำ
หวาน หวานหวานหวานหรือว่าผมต้องคนก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทั้ง ทั้ง
น่าจะ work นะ
อ๋อผสมผสานใช่ไหมเผื่อจะ work ไงอ๋อ
อืม อืม
อีกคำเน้นๆสดชื่น
รอบนี้ดีขึ้นเลยไม่หวานเหมือนรอบแรก เวลาตักโดนผงเต็มๆเลย แล้ว
นี่ เน้นๆนะ ไปครับ อืม
ดีมาก ไส้งาดำก็ไม่ได้หวานมาก กำลังดี ข้ามจากวงเวียน 22 กรกฎาคมมาตลาดพลูนี่ก็ ไม่โดนด่าก็โอเคแล้วครับ ครับผม ใช่ตัดเลี่ยนจากร้านนั้นได้ดีเลย เพราะว่าร้านนั้นโอ้โห
หนักหน่วงมาก
ใช่หนักมาก
นี่อันนี้เป็นเมนูของผมที่สั่งมา เต้าหวยเฉาก๊วยนมสด เป็นเต้าหวยฮะ
ขอต้องคุยก่อนครับแรก
งับเข้าไป
อันนี้มันจะอ่อนกว่านี้หน่อย
ใช่ใช่
ตอนนี้มัน
มันมีไมโลมันมีไมโลกับนมสดไอ้นมข้นโรยข้างบน
หวานเนี่ยมันมีไมโล ขอ
เออเป็นเฉาก๊วยนะตัวนี้เฉาก๊วย
เฉาก๊วยหน่อยผมชอบเฉาก๊วยผมชอบเฉาก๊วย
นี่
ขอน้ำตาลขอน้ำตาล
น้ำตาลนี่อันนี้นี่เผื่อใครไม่รู้ นี่ถั่วนี้น้ำตาลนะเติมได้นะใครชอบหวานเติมได้
มีเติมอีกเหรอ โอ้ยสายหวานนะ
ใครชอบสายหวานตักมาเติมได้
ขอเฉาก๊วยก่อน
ถูกใจผมมากร้านนี้สายหวาน เฉาก๊วยฮะไปครับ
ถือว่าเติมมาได้อีกนิดนึงนะโอเคนะ
แจ๋วเลยฮะ ใช่สำหรับใครที่ชอบหวานเพราะรสชาติจะไม่หวานมาก
อร่อยนะใช้ได้เลย สีสันหน้าตาก็ดูดีทีเดียว
ดูดีมาก
สบายสบายน่านั่ง
น่านั่งนั่งสบายบรรยากาศร้านชิล
ชิวๆใช่ หนีจากความวุ่นวายจากด้านนอกอะไร
ๆครับตัด
มาอยู่ร้านชิวๆแบบนี้นะ
ใช่ตัดภาพมาได้ข้างในเนี่ยชิลๆ
คนละ feel เลยนะ
คนละ feel ฮะ
เดี๋ยวให้วุฒิทานของวุฒิบ้าง
ได้ครับ
โอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตทาน โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็ผ่านไป2ร้านตอนนี้ต้องพูดเบานิดนึงเพราะว่า คนในร้านเริ่มเข้ามาแล้ว
ใช่
ในร้านเริ่มเข้ามาแล้วไปเช็คบิลกันนะครับผม มาดูกันว่าของถ้วยนี้เท่าไหร่แต่ราคาไม่แพงแน่นอนไม่เหมือนร้านนู้นร้านนู้นโอ้โห จัดหนักจัดเต็มมาแล้ว
กระจุยกระจาย
อันนี้ต้องเบาๆหน่อย โอเคฮะ ไป
ขอบคุณมากครับอร่อยมากครับผม ไป เสร็จ95 บาท ใช่ครับ